คุณผู้ชมครับก็กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ คือช่วงของเกาะติดพาณิชย์น้อยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็เจอเลดี้เอกาก้าอีกแล้วนะครับผม
คงไม่ใช่เลดี้กาก้านะเลดี้จะอ้วกแล้ว <laughs> คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่2นะฮะชื่อนั่นคือเกาะติดปนิน้อย
เกาะติดพาณิชย์น้อยนะฮะ
<coughs> ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นี่ผมจะพาคุณผู้ชมไป เกาะติด ต้องบอกว่าเป็นรถขนาดเล็กจริง ๆ แต่ว่าใช้ในการขนส่งได้นะฮะ
ครับ ครับผม
คือเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เขามีเครื่องพ่นพวก ยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่ายุงหรืออะไรเงี้ยอย่างเขาจะใช้งานในเช่นโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าในสถานที่ที่แบบว่าต้องมีเนื้อที่ขนาดใหญ่แล้วมีที่กว้าง
ครับ
นะฮะเพราะว่า
คือคุณหมอกำลังจะบอกว่าที่จะนำเสนอวันนี้คือในส่วนของเครื่องพ่นยุงนะเครื่องละอองที่แบบว่าใช้ในการพ่นใช่ไหมฮะแต่สามารถนำมาติดในเชิงลักษณะ
ครับผม ใช่ครับผม ในรถมอไซค์
และนอกจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วสามารถติดอะไรได้ไหมฮะ
แต่คือว่าในรถมอไซค์ของเขาเนี่ยเขาดัดแปลงเป็นรถขนาด3ล้อนะฮะเป็นรถขนาด3ล้อแล้วก็มีกระบะข้างหลังแล้วก็มีเครื่องพ่นของเขาวางไว้
ครับ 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 อืม ครับผม
สามารถที่จะมีท่อพ่นออกมาด้านหลังรถมอเตอร์ไซค์เลยนั่นเองนะฮะ
อ๋อนี่จากที่ภาพนี่เป็นเครื่องใช่ไหมฮะ
อันนี้คือเป็นเครื่องของเขานั่นเองนะครับผม
เครื่องพ่นละอองฝอย
นี่ ใช่ฮะก็มีการใส่พวกยากันยุงหรือเห็นคุณต้อมเคยเห็นไหมครับที่เขาพ่นเป็นควันสีขาวๆฮะ
นะฮะ เคยครับเคยครับ
ตามตลาดหรือตามอะไรพวกนี้
ครับ
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสะดวกคล่องแคล่ว
ครับ
นั่นเอง
ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยฮะคุณต้อมดูเนี่ยเห็นท่อข้างหลังไหมครับ
ครับ
ตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องนะฮะเป็นเครื่องของเขาเลย
อืม
เขาใส่สามารถใส่ตัวยาหรือใส่อะไรไปได้แน่นอน
ไอ้นอกจากในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับในรถที่เป็นลักษณะเล็กๆนะฮะเป็น mini truck หรือว่าเป็นรถลักษณะสี่ล้อแบบนี้ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน
ใส่ได้ครับผมใส่ได้
นะครับ ผู้ประกอบการนะสามารถนำไปทำในเชิงพาณิชย์ได้นะฮะ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์จะสะดวกกว่าเพราะว่าเราสามารถที่จะดัดแปลงเป็นกระบะขนาดเล็ก
อืม ครับ
แล้วก็เอาตัวเครื่องมาวางได้นะฮะ
ครับ ครับผม
ก็ คือคนขับก็ขับไปขับมอเตอร์ไซค์ไปเครื่องก็ทำงานไปเรื่อยๆทำงานไปเรื่อยๆอย่างสมมุติว่าเวลาขับไปอย่างต้องพ่น
อืม อ๋อ ครับ
ตลาดอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีพื้นที่กว้างเป็นตลาดสดตลาดผักอะไรพวกนี้คือจะเป็นแหล่งรวมพวก
ครับ อืม ครับ
ยุงพวกแมลงสาบอะไรพวกนี้นะฮะถ้าเกิดใช้รถตัวนี้ก็เหมาะสมเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ผมก็ได้ไปคุยกับนะฮะคุณณัฐวุฒิพิบูลพัฒนวงศ์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท VB Engine Impact ด้วยแล้วก็ Mr. Bae นะฮะเป็น
อืม
CEO
เป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีป่ะครับ
ไม่ใช่ครับคุณต้อม
อื
นะฮะ
จะเล่นอีกแล้ว
ครับผมก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องรายละเอียดต่างๆเลยนะครับ
<chuckles> ครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่กับคุณณัฐวุฒินะครับวิบูลย์พัฒนวงศ์นะครับและ Mr. Bae นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเครื่องนี้ทำงานกันยังไงนะฮะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวให้คุณณัฐวุฒิเริ่มอธิบายเลยแล้วกันนะฮะ
ครับ เครื่องนี้นะครับก็เป็นเครื่องมอเตอร์ไซค์นะครับที่สามารถ พ่นควันกำจัดแมลงได้นะครับ เราสามารถใส่น้ำยาเข้าไปในแท้งนะครับแล้วออกมาเป็นควัน ซึ่งสามารถใช้ได้กับคอกหมูนะครับคอกไก่หรือว่าพื้นที่ต่างๆ ที่เป็นงานสาธารณสุขนะครับ โดยเรายังมีในส่วนของตัวสายฉีดนะครับ ที่สามารถฉีดไปในจุดที่เราเฉพาะได้พวกกำจัดงานไข้พวกไข้หวัดสุกร ไข้หวัดวัว ไข้หวัดนกทั้งหลายนะครับ โดย ผลิตจากประเทศเกาหลีนะครับ มาทาง คุณ Mr. Bae เป็นผู้คิดค้นนะครับ จากประเทศเกาหลีในแบรนด์ของ IZ-FOG ครับ
นี่ต้องบอกว่าสำหรับแบรนด์ IZ-FOG นี่คือว่าเป็นการนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นการนำเข้าทั้งชุดนะครับ จากประเทศเกาหลีด้วยการ นำมอเตอร์ไซค์เครื่องนี้นะครับมา modify ครับ ทั้งชุดเนี่ยผลิตในประเทศเกาหลีครับผม
สำหรับอย่างนี้นี่เราสามารถที่ไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของ สาธารณสุขใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผมแล้วคือทำไมเราถึงว่าต้องคิดค้นให้มาติดตั้งบนตัวรถมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ
เดี๋ยวผมลองถาม Mr. Bae ดูนะครับ โอเค Mr. Bae why you install the fogging machine on the motorcycle?
Yeah, this one very useful. In case in Korea, manpower very expensive, but the motorcycle this like this setting one set is a very useful can work. This motorcycle can working 10 person. Yeah, this is very low cost.
ครับก็อย่างที่ Mr. Bae จากประเทศเกาหลีอธิบายนะครับว่าตัวที่เรานำมาติดบนรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเพราะว่าค่าแรงบนของประเทศเกาหลีเนี่ยสูงมาก เพียงหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถใช้แทนแรงงานคนได้ถึง 10 คนนะครับ ตอนนี้ค่าแรงเมืองไทยเราก็เริ่มสูงขึ้นเลยด้วยนะครับครับ ก็เหมาะสมมากครับ
แล้วตรงนี้ที่ต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราอย่างสมมุติว่าจะไปพ่นยาฆ่าแมลงในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะที่มีพื้นที่แคบสำหรับรถคันนี้ก็ต้องบอกว่าเราสามารถที่จะเข้าไปถึงได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ สามารถซอกแซกเข้าไปในพื้นที่แคบได้หมดครับผม
ก็ต้องบอกว่าหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของประหยัด เรื่องของคนเรื่องของกำลังคนในการที่จะต้องมาพ่นยาฆ่าแมลงนะครับก็ต้องตัดไปฮะแล้วก็เรื่องของการที่จะเข้าไปพ่นในที่ที่มันแคบ
ใช่ ใช่ครับ
หรือว่าที่ที่ไม่สะดวกสำหรับว่าใช้รถขนาดใหญ่หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ครับ แล้วที่สำคัญคือในขณะที่พ่นเนี่ยเราสามารถที่จะขับไปด้วยพ่นไปด้วย พวกควันอันตรายก็จะไม่เข้าสู่ของผู้ขับด้วยครับ เพราะว่าแรงขับมันเร็วกว่าการเดินครับผม
ก็คุณผู้ชมครับถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจนะครับอยากจะเลือกใช้รถพ่นยาฆ่าแมลงจำกัดพวกจำกัดยุง
ใช่ครับ
แมลงสาบหรืออะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ หรือว่าเชื้อโรคต่างๆครับ
อ๋อโอเคครับก็สามารถที่จะติดต่อบริษัท VB Engine Impact จำกัดนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ในช่วงเกาะติดพนิษน้อยก็ต้องขอบคุณคุณณัฐวุฒินะครับ แล้วก็ Mr. Bae ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ เอาสักคันไหมครับคุณต้อม
น่าสนใจนะครับผมเดี๋ยวจะซื้อไปฝากที่บ้าน
นะฮะ เผื่ออาจจะแบบว่าเราพอเราซื้อคันนี้ไปแล้วเราไปติดต่อกับเทศบาล
แต่ไม่มีตังค์ ครับ ครับ
ฮะ
เหมาเลย
เหมาเลย
ทั้งจังหวัดเลย
คุณต้อมก็ขี่มอเตอร์ไซค์รอบจังหวัดเลย รอบ
<laughs> อืม
ในแบบว่าตามพวกโรงงานพวกอะไรอย่างนี้ไป
อืม ครับสบายเลย
ได้เป็นสาธารณสุขไปเลย
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ครับผม
ถือว่าเป็นในเชิง SME ได้
ฮะ
นะครับผมคุณผู้ชมครับก็ถือว่าเป็นไอเดียใหม่นะฮะทาง VB Engine Impact นะฮะ
ครับผม
ที่เรียกว่าเป็นผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียวก็แล้วกันนะครับที่นำนวัตกรรมดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ก็แล้วกันกับทางบริษัทนะครับผมกับติดพนิดน้อยวันนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าโอ้โหเต็มอิ่มนะฮะเดี๋ยวช่วงต่อไปเรามาฟังสาระดีๆนะครับจากผู้ที่เรียกได้ว่าคร่ำหวอดในเรื่องราวของแวดวงขนส่งนะครับผม
ฮะ อีกแล้วเหรอครับคุณต้อม
ใช่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวสักครู่นะครับโปรดติดตามครับ